อ่าเลยค่ะ ต่อจากเราที่แล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวกับแก่นพุทธศาสตร์มันก็คือความว่างนั่นแหละ มันแก่นของมันเลย เนาะ แก่นของมันตอนนี้แบบว่า อ่า เรา เรา เรานึกถึงในภาพสภาพที่แบบเป็นวงกลมอะนะ แก่นพุทธศาสตร์คือความว่างหรือนิพพานตรงเนี้ย ตอนนี้ว่า อ่า ถ้าไม่ได้หวังผลถึงขนาดว่าทุกคนจะต้องเข้ามาอยู่ตรง ตรง ตรงแก่นตรงกึ่งกลาง แค่มันอยู่ในวงนี้ก็ มันก็โอเคแล้ว อืม มันปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยอะไร มันอยู่ในวงนี้ไง ไอ้วงความว่างเนี่ย วงของไอ้แก่นพุทธศาสตร์เนี่ย เรา เราอยู่ในวงตรงเนี้ย แต่ถ้าพัฒนาได้ให้มันมาถึงแก่นเนี่ย มันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เนาะ อันนี้มันก็แบบมาต่อคราวที่แล้วว่า ไอ้ความว่างมันก็สักแต่ว่าเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ว่า อ่า มันก็สักแต่ว่าเป็นธรรมเป็นอะไรอย่างเงี้ย ธรรม ธรรมะมันก็คือ ขอโทษนะคะ ภาพแม่ชีไม่ค่อยชัดใช่ไหม มีความรู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยชัด มัวมัว เออแล้วนะ ตอนนี้ อ่า อ่า คำว่าธรรม ธรรม อ่า ทุกอย่างอ่ะ ไม่ว่ามรรคผลนิพพานหรืออะไรตั้งแต่ความไม่ดีความบาปอวิชชาอะไรโกรธเกลียดรักโลภโกรธหลงอะไรเงี้ย จนมาถึงสุดท้ายคือทั้งมรรคทั้งผลนิพพาน มันเป็นธรรมะหมดเลย ธรรม คำว่าธรรมะไม่ได้ ไม่ได้แบ่งว่า ไม่ ไม่ได้แบ่ง มันต้อง ไม่ได้จำเพาะว่า เออ ต้องดีนะ ต้องอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไอ้ที่ไม่ดี ไอ้เป็นอวิชชาโลกรักโลภโกรธหลง มันก็อยู่ในธรรมะเหมือนกัน เออ แล้วมัน อ่า ไม่ว่าจะเป็นอวิชชาหรือวิชา ไอ้สองตัวเนี้ย มันมีความเท่าเทียมกันนะ เออ มันไม่ใช่ว่าไอ้ ไอ้นี่มันนั่นกว่าอะไรกว่าไม่นะ มันเป็นธรรมะเหมือนกัน อันนี้มาว่าถึงว่าธรรมะเนี่ยมันหมายถึงธรรมชาติ มันแบ่งอยู่เป็นสอง สองประเภทเลย เอาประเภทที่ ที่หนึ่งก่อนนะ ประเภทที่แบบไม่ไหลเวียนไม่เปลี่ยนแปลง เพราะมันไม่มีอะไรปรุงแต่ง อันเนี้ย อ่า มันหมายถึงนิพพานนั่นแหละ หรือความว่าง ว่างอย่างเดียวเท่านั้น มันมีการทรงตัวของมันเองอ่ะ มันทรงตัวอยู่ในความว่างของมันเอง อยู่ด้วยกันไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนแปลง มีภาวะแห่งการ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ คือตัวของมันเอง มันจึงเป็นธรรมะประเภทที่ไม่ ไม่ไหล ไม่ไหลเวียน ไม่เปลี่ยนแปลง ทีนี้มันมีธรรมะอีกประเภทหนึ่งก็คือธรรมะที่แบบไหลเวียนเปลี่ยนแปลง เพราะมันมีตัวที่มันมีการปรุงแต่ง เออ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ก็มันก็มีการทรงตัวของมันเองเหมือนกัน คือกระแสแห่งความไหลเวียนนั่นแหละ มันทรงตัวของมัน เอ่อ มันก็หมายถึงธรรมะ มันทรงตัวอยู่ ในการไหลเวียนเปลี่ยนแปลงก็คือมันจะมีเหตุปัจจัยในการปรุงแต่ง ไอ้ทั้งสองอย่างเนี่ยทั้ง เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเนี่ยไหลกับไม่ไหลเนี่ยมันมันก็เป็นธรรมเหมือนกันมันก็สักแต่ว่าเป็นธรรมะ มันจริงๆนะมัน มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้หรอก มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ก็คือว่าเราอย่าไปยึดว่าอะไรเป็นของเราอันนั้นไม่ใช่อันนั้นก็มีอันนี้ก็ของเราอันนั้นก็ของเรามันหมายความว่าเป็นมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมดา อืม ทั้งไอ้ ยึดไม่ยึดมันก็ธรรมดาของมันอ่ะ เขาเรียกภาษาธรรมเขาเรียกตถาตา ความเป็นเช่นนั้น มันมีของมันอยู่แล้วอยู่อยู่อย่างนั้นแหละ แต่มันก็จะ แยกเป็นฝ่ายวิชาหรือฝ่ายอวิชชานะ เพราะฉะนั้นธรรมแท้น่ะจริงๆแล้วธรรมที่แท้จริงอ่ะมันคือตัวความว่างจากตัวตน ถ้ามันเห็นอวิชชา มันก็เกิดจากความว่างจากตัวตนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนข้อไหนธรรมะมันก็เป็นอันเดียวกับความว่างนั่นแหละ ทุกอย่างมันเป็นความว่างหมดเลยก็คือมันไม่มีตัวตนจะดีไม่ดีก็ไม่มีตัวตน เนี่ยอันนี้มาขยายความให้ฟังว่ามันว่างอะไรยังไงเนาะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องหาให้พบความว่างในสิ่งทั้งปวงไอ้สัพเพธรรมา ทั้งหลายเนี่ย ว่ามัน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 ความว่างเนี่ย มันก็คือธรรมะขั้น ธรรมะที่แท้ที่แท้จริงคือความว่าง แล้วก็ให้รู้ความจริงว่ามันไม่มีอะไรนอกจากนอกไปจากธรรมชาติที่เป็นความว่าง มันไม่มีอะไรที่ต้องไปยึดอะไรเป็นของเราอย่างเงี้ย นะ นี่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 ความว่างเนี่ยมันเป็นความจริงของสิ่งทั้งปวงทั้งหมดเลย นะ อ่า แล้วมันก็ต้องแบบ หมดความหลงโดยโดยประการทั้งปวงด้วย มันถึงจะเป็นความว่าง เออก็คือ การเห็นความว่างมันก็คือปัญญาปัญญาที่แท้ที่บริสุทธิ์ จนถึงกระทั่ง หมดไปถึง ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วคือปัญญามันสุดของปัญญาก็คือหมดหมดของปัญญามันก็หมดปัญหาไปนั่นแหละ มันก็คือมันถ้าหมดตรงนี้มันจะเห็นความว่างของมัน เป็นว่างที่แท้จริงด้วย แต่ตอนนี้ว่ามันมีธรรมะอีกอันหนึ่งก็อย่างไอ้พวกอวิชชาเนี่ยคือความหลงนะเรียกว่าความหลง มันเกิดส่วนใหญ่มันเกิดจาก จิตที่มันไปกระทบกับ วัตถุ กระทบกับเรื่องโลกโลกอะไรนี่แหละ มันจะเกิดความรู้สึกในความรู้สึกว่าเป็นเมมันจะ จิตที่มันกระทบกับความหลงเอ่อกระทบกับทางโลกอ่ะ มันจะ แปรเปลี่ยนไปได้ทางวิชาก็ได้นะ ทางอวิชชาก็ได้ อ่า มันแล้วแต่สภาพ สภาพแวดล้อมสภาพความเป็นอยู่ของ ของสังขารกลุ่มเนี้ย ว่าว่ามันเป็นใน รูปแบบไหนอย่างที่เคยยกตัวอย่างว่า ถ้าสมมุติว่าจิตมันไปกระทบกับทางโลกทางทางทางโลกเนี่ยนะ ถ้าเป็นฝ่ายวิชาเนี่ย เอ่อ ฝ่ายอวิชชามันจะเกิดการยึดมั่นถือมั่น อันนี้จะยกตัวอย่างให้ฟัง ว่า จิตที่มันไปกระทบกับ วัตถุหรือ เรื่องของทางโลกโลก ยกตัวอย่างแม่ชีอะแม่ชีไม่รู้จะยกตัวอย่างตรงไหน อ่า การที่ป่วยเป็นมะเร็งไง อืม พอป่วยแล้วเรานอนอยู่โรงพยาบาล แหละ เมื่อก่อนที่เราทำมาก่อนหน้านั้นเราไงเรายึด เรายึดมั่นยึดมากด้วย ยึดมั่นต้องมีเงินเท่านั้นมีทองเท่านี้ จะต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ต้องเป็นเจ้าของตรงนี้ต้องอะไรหมดเลย ยึดเยอะนะ แล้วสุดท้ายอ่ะ มันมา มันมาป่วย นั่นแหละมันมาป่วยเสร็จ เอ่อ มันก็เกิด ความรู้ขึ้นมาว่าที่ทำมาทั้งหมด มันไม่ได้อะไร มันเกิดที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยมันวิ่งหา วิ่งหาในสิ่งที่มันไม่มี แต่เราโง่เราคิดว่ามันมี อืมหลวงพ่อพุทธทาสท่านเปรียบเหมือนแบบว่าที่จริงความว่างอะนะ มันอยู่กับตัวเรานั่นแหละ อุปมาเหมือนมันติดอยู่หน้าผากอะ ไอ้ความว่างเนี่ยมันติดอยู่แล้ว แต่เป็นไงมันอยู่หน้าผากเราเรามองไม่เห็นไง ก็เที่ยววิ่งหาวนไปงั้นแหละ เรานึกภาพเรานึกภาพที่เราหาวิ่งหาวนเนี่ยเรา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 อุปมาดูแล้วนึกภาพดูอะ มันเหมือนคนบ้าไหม มันเหมือนคนบ้านะ หาอยู่ได้เหมือนคนใส่แว่นแหละ แว่นอยู่ไหนนะเนี่ยอะไรเงี้ย เทมก็อยู่ที่เนี่ยมาเปิดตาออกมาเนี่ยแว่นมันก็อยู่ที่ตัวเราอะ แต่เราไม่เห็น แต่นี้ว่า ถ้าเกิดมันเป็นฝ่ายอ่าอวิชชาเนี่ย อ่า มันก็จะเกิดความยึดมั่นนึกว่าเอ้ย แม่ชีเคยเจอ อ่าเคยนอนอยู่ในห้อง ห้องห้องห้องแบบพักฟื้นเนี่ย ตอนนั้นก็คิดได้แล้วว่าเราไม่เอาแล้ว เหมือนมันเหมือนเข็ดอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเปรียบอุปมาเหมือนเด็กที่มัน เจอไฟใช่ไหม มันก็ไม่รู้มันรู้มันไม่รู้หรอกว่าร้อน มันก็เอามือเข้าไปจับ พอมันรู้มันร้อนเป็นไงมันก็ชักมือออก แล้วมันก็จะจำได้ว่าไม่เอาแล้วไม่จับ อันนี้ก็คือเป็นฝ่ายวิชาก็คือ รู้แล้วเข็ดแล้วหลับแล้วจำแล้ว แต่ถ้าฝ่ายอวิชชามันมันมันจะไปยึด อันนี้ยกตัวอย่างแบบ นอนห้องห้องพักฟื้นมันจะมีเตียงอยู่ข้างๆซึ่งมีคนมาเยี่ยมเต็มเลย ทั้งหัวเตียงท้ายเตียง ก็ ผู้ป่วยคนนี้เขาก็นอนอยู่ข้างๆแม่ชีก็รู้ก็คุยกันไปรู้จักกันมาแหละ เขาก็มาบ่นว่า ทำไมเขาต้องเป็นโรคนี้ เออเขาถามคำถามนี้นะ แล้วเขาก็ร้องไห้เขาเศร้าใจเขาก็มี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 สามีมีลูกอะไรมีญาติพี่น้องเยอะแยะเลย เขาบอกทำไมก็ต้องมาเป็นโรคนี้ เขา เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วยนะเขาบอกเงี้ย แต่ทำไมเขาต้องเป็น ทำไมพี่น้องคนอื่นอ่ะไม่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แต่ทำไมไม่เป็น มันเป็นไง มันเป็นอวิชชาชัดๆเลยนะ แต่ตอนนั้นแม่ชีไม่รู้หรอกว่ามันเป็นวิชาหรือไม่วิชาอวิชชาอะไรไม่รู้แต่ว่าเราก็คิดว่าทำไมเขาคิดแบบนี้ เออ ไอ้โลกนี้มันไม่มีใครอยากเป็นแต่เขากลายเป็นว่าอยากโยนโลกโลกนี้ถ้ามันจะเป็นอ่ะอยากโยนไปให้พี่น้อง เออเพราะตัวเขาเป็นคนเลี้ยงพ่อแม่เขาไม่ควรจะเป็น มันคิดผิดแล้ว ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คืออันเนี้ย มันเกิดที่เขายึดไง ยึดในตัวตนแล้วเขาก็จะมีแต่ความแบบ เอ่อมันยึดแล้วมันก็เศร้า เศร้าแล้วอะไรหลายๆอย่างแล้วแบบมันเขาไม่หาย พอมาตอนหลังเนี่ย ก็ก็รู้จักกันเขาก็โทรมาคุยเรื่อย เขาก็ยังกลับไปทำงานเหมือนเดิมพอดีมันเป็นอาชีพเดียวกันเลยนะทำพวกการเมนต์น่ะ เขาก็ถามว่าพี่คะอ่าพี่ไปตรวจแล้ว เป็นยังไงมั่งคะ อ๋อเราก็บอกอ๋อน้องเป็นยังไงมั่งเราก็ถามทางปกติบอกว่า พี่ไม่ไม่ได้ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะไปตรวจแล้วหมอก็บอกปกติแล้วก็ เขาถามว่าพี่รักษาตัวยังไงคะไปให้สมุนไพรอะไรบอกไม่เลยค่ะไม่ทำอะไรเลย ที่ทำคือเลิกงานทั้งหมดยกเลิกออเดอร์ทั้งหมด แล้วก็เอา หน้าร้านให้เขาเช่าเดือนหนึ่งหมื่นบาท ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ก็คือหักค่าน้ำค่าไฟมันก็เหลือไม่กี่พัน อ่าแล้วเขาก็ถามว่าแล้วพอใช้ล่ะ ยังไงก็ต้องพอ เขาก็แต่เขาอ่ะเขาต้องกลับไปทำงานเหมือนเดิม รับงานเหมือนเดิมเขาบอกว่ามันมีลูกค้าอยู่แล้ว อ่าแม่ชีก็บอกแม่ชีก็มีลูกค้าอยู่แล้วแต่ยกเลิกหมดเลยค่ะ อืม มันอยู่ที่เราคิดนะแม่ชีก็พูดแบบนี้นะ เขาบอกว่าเขาต้องมี มีภาระเยอะ ก็เลยบอกทุกคนมีภาระหมดค่ะ แต่ระหว่างภาระกับชีวิตอ่ะเราต้องเอาชีวิตไปก่อนอ่ะเราต้องยอมเสียสละ ยอมสละ ทรัพย์สินในพวกงานการอะไรทั้งหลายเนี่ย เพื่อรักษาชีวิต แล้วเราก็ต้องรักษาอ่าเราก็ต้อง ยอมเสียสละอวัยวะ ก็เพื่อรักษาชีวิตเหมือนกัน นะคะ ก็เลยแบบว่า สุดท้ายเนี่ยทราบข่าวว่าเขาก็ อืมเป็นมะเร็งที่เต้านมเหมือนกันแล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันไปลามที่ปอดยังไงมันก็เสียชีวิตไปแล้ว อืม อันนี้มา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 พูดให้ฟังว่าเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากอะไรหรอก มันเกิดจากความที่เขา ปล่อยวางไม่ได้ แค่คำว่าปล่อยวางแค่นั้นเอง นั่นแหละ ปล่อยวางแล้วมันก็จะแบบ มันจะรักมันเป็นธรรมะโอสถอะ วิชาของพระเจ้าความว่างเนี่ยมันรักษาโรคได้ โรคทางจิตวิญญาณเลย เมื่อจิตวิญญาณเราไม่ปกติแล้วอะโรคทางกายมันก็ไม่หาย เพราะว่าบางอย่างถ้าร่างกายเรามันมันมันเครียดมันอะไรเงี้ยมันก็จะหลั่งสารที่มันจะเป็นโทษเป็นภัยกับ ร่างกายอยู่ดี ให้ความเครียดเนี่ย ตอนนั้นแม่ชีไม่เครียดเลยเพราะว่าแม่ชีรู้สึกโล่งใจว่า จริงๆเราไม่อยากทำงานอยู่แล้วอะมันเป็นอะไรที่มันไม่เป็นตัวของตัวเองอะ เป็นคนที่แบบว่ามีโลกส่วนตัวสูงอยู่เหมือนกันก็คือแบบว่าไม่ไม่อยากไปยุ่งกับใครจริงๆโดยนิสัยเราไม่อยากพูดไม่อยากยุ่งอะไรกับใคร ตอนนี้มามาแบบเราไม่ต้องไป เอนโลคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่า มันโล่งอกมันว่างมันมันสบายสบายอ่ะมันก็เลย ไม่ได้เป็นทุกวันนี้ก็ไปตรวจค่ะตรวจประจำทุกปีแต่ว่า หมอก็บอกว่ามันสิบกว่าปีแล้วมันก็คงจะ ความเสี่ยงมัน มันแทบไม่มีแล้ว มันไม่ได้รู้สึกหรอกเพราะว่า มันจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยคือตอนเนี้ย ตอนใหม่ๆก็เหมือนกันว่าเอ้ยมันจะกลับมาหรือไม่กลับมาตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลยอะ ปล่อยไปเลยอะกลับไปกลับมาช่างหัวมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแค่เนี้ยนะ ตอนนี้แม่ชีก็มาบอกว่าไอ้วิชากับอวิชชาเนี่ยมันมันมีความเท่ากัน นะ อวิชชากับวิชาคือคือนิพพานเนี่ยมันเป็นธรรมะเท่ากันนะ มันมันไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้ว่าอันนั้นมันไม่ได้เป็นธรรมะนะธรรมะเหมือนกัน แต่ว่ามันให้ผล ไม่เหมือนกัน คืออวิชชามันก็จะให้ผลไปอีกทางแบบหนึ่ง วิชาก็จะให้ผลอวิชชาก็คือจะให้ผลไปทางมายาเนี่ยวิชาก็จะให้ผลในทางที่ว่ารู้ เอ่อ เอ่อปล่อยวางได้อะไรเงี้ยอวิชชามันมันเป็นเรื่องของมายา ว่ามีตัวมีตนในความรู้สึกอ่ะคือมันเกิดการเข้าไปยึดอย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าหลวงพ่อพุทธทาสบอกก็ให้ระวังเรื่องนี้ให้ดีว่าในสิ่งทั้งปวงเนี่ยไอ้สัพเพธัมมานารังเนี่ยมันจะมีอวิชชารวมอยู่ด้วย ให้เรามองเห็นอวิชชาด้วยนะ เมื่อใดที่เรามองเห็นอวิชชาเนี่ย แสดงว่าเรารู้แล้ว ถ้าเรามองไม่เห็นอวิชชายังไม่ยังไม่รู้มันก็จะเกิดการยึด ถ้ารู้จากสิ่งทั้งปวงจริงๆอ่ะความรู้สึกที่เป็นอวิชชาเนี่ยมันไม่เกิดนะ อือ ถ้ารู้จริงอ่ะไอ้ไอ้สัพเพธัมมานารังเนี่ย มันจะไม่มีอวิชชามันก็จะไม่เกิด เพราะมันเห็นอวิชชาด้วย เพราะมันเห็นปุ๊บเท่านั้นแหละมันก็ไม่เกิดแล้ว เออ เพราะมันมันถ้ามันไม่รู้ในสิ่งทั้งปวงเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามอำนาจของสัญชาตญาณ ของสัตว์ที่ยังมีความหลงอยู่นั่นแหละ อันนี้เป็นคำกล่าวของพุทธองค์ คือจริงๆอ่ะคนเราเนี่ยไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่จะไม่ให้ยึดเกิดความว่างเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากยากอยู่เหมือนกันนะกับคนที่ อืมเขายังทำอะไรมันมันยากมันยาก แม่ชีก็ว่ามันเมื่อก่อนแม่ชีก็ว่ามันยาก ทำใจไม่ได้อะ ที่เราเราต้องมาปฏิบัติธรรมต้องมาทำสมาธิอะไรเนี่ยแต่ก่อนก็ไม่ได้คิดนะว่าเอ๊ะสมาธิมันจะช่วยอะไรได้อือนะไม่ได้คิดหรอก เราก็ทำตามรูปแบบไม่ว่าทำตามที่ครูบาอาจารย์บอกแหละ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นน่ะมันมันเป็นมรดก ตกทอดมาเลยนะ มันก็ไม่รู้ข้างไหนอ่ะเกิดมาแล้วมันก็ มันมีตัวมีตนขึ้นมาแหละ จากเจตนาบ้างไม่เจตนาบ้างได้รับการสั่งสอนจากครอบครัวบ้าง อย่างเช่นอะไรอ่ะ อันนี้มันก็ของของเราเนี่ย พ่อแม่ของเราบ้านของเราอันเนี้ย มันมันมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแบบมันมันเกิดการสร้างตัวกูของกูขึ้นมาอยู่แล้ว เนี่ยมันเป็นแบบ อ่าอย่างเช่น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  อ่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็จะชอบไปฉลองงานวันเกิดใช่ไหม อันนี้ก็เป็นการสร้างตัวตน แบบหนึ่ง ถ้าไม่จัดงานวันเกิดให้ก็จะมีเรื่องมีราวตีอกชกลมว่าพ่อแม่ไม่รักอะไรน้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ย แต่ของแม่ชีเนี่ยอยู่ในครอบครัวคนจีน พ่อไม่ให้จัดงานวันเกิด คือมันเป็น ไม่ได้ว่าพ่อละตัวตนนะ คือเขาบอกว่ามัน มันเป็นเรื่องไร้สาระ เขาบอกว่า เราไม่ได้เป็นบุคคลดีเด่นอะไรจะไปจัดงานวันเกิดทำไม ก็ว่าอย่างเงี้ยนะ คือแล้วก็แบบแม่ชีก็เป็นลูกลูกผู้หญิงเนี่ยคนจีนเขาไม่ค่อยอะไรกับผู้หญิงหรอก ไปจัดงานวันเกิด พ่อว่าเลยไปสร้างคุณงามความดีอะไรต้องจัดงานวันเกิด ว่าตอนนั้นก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไมว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงตรงนี้ก็เลยไม่ได้คิดอะไรแล้ว มันก็เลยไม่ยึด จะเกิดวันไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้สึกอะไรอ่ะก็คือใครจะอวยพรวันเกิดหรือไม่อวยพรหรอกตอนนี้มันก็แบบ ไม่ไม่ได้รู้สึกอ่ะมันไม่เห็นความสำคัญตรงนั้นไป อืม แต่สำหรับคนที่เห็นความสำคัญในเรื่องวันเกิดตัวเองอะไรเนี่ยนะอันนี้นอกเรื่องเลยนะ คือ เราเราไม่เห็นอะ ไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ บางทีก็ไม่ได้อวยพรเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมันก็รู้สึกว่า เออเราเป็นคนไม่เอาเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ผมไม่ชีมองไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ นะแต่ว่าคนทั่วไปเขามองเห็นความสำคัญนะวันเกิดเขาต้องอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ย เจ้า เจ้าใหญ่ในโตอะไรเป็นถึงผออะไรเงี้ยก็ต้องมีอ่าต้องมาอวยพรวันเกิดกันลูกน้องก็ต้องอวยพรวันเกิดไป ซึ่งเรามองเป็นว่าเราไม่มีตรงนี้อยู่ตั้งตั้งแต่เด็กๆแล้ว ไม่ได้อวยพรอะไร เกิด แล้วก็เป็นความคิดที่เกิดมา จริงๆนะเกิดมามัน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 ไปยึดไปให้ความสำคัญเองจริงๆนะมันไม่มีอะไรเนาะ เอออันนี้ก็แบบ มันก็ไอ้เรื่องความว่างไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นอ่ะถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องยาก อยู่พอสมควรเพราะมันเกิดจากสภาพแวดล้อมมันเกิดจาก เกิดมาก็ก็เจออย่างนี้แล้ว แม้กระทั่งยึดมั่นถือมั่นในฝ่ายดี ก็คือแบบ มันก็เป็นทุกข์นะในฝ่ายดี เออมันก็ไม่ว่างจริงอ่ะ ยึดมั่นในฝ่ายดีก็มีไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังยึดมั่นอยู่นะ มันไม่ว่าง มันก็ยังวุ่นอยู่อะ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ว่าเราเราเราจะทำยังไงว่าเออเราจะทำยังไงใครจะช่วยเราได้ว่าให้ให้ให้มันแบบ ให้จิตมันว่างอะอย่างอย่างที่บอกว่าเราจะทำยังไงให้มันว่าง อืม ก็ไม่ทำยังไงค่ะเพราะว่า เอ่อ ในเมื่อจิตมันมันมันรู้แล้วมันไม่ว่าง มันก็ไม่มีอะไรมันก็มีกับใครจะช่วยได้ก็คือไอ้จิตนี่แหละมันก็จะช่วย มันก็จะช่วยจิตเองนั่นแหละ ถ้าเรามันพิจารณาแบบ ใคร่ครวญอะไรเงี้ยจิตมันก็จะช่วยของมันไปเองในตัวมันก็ไม่มีอะไรมันก็คือจิต ที่มันจะช่วยไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ทุกอย่างอ่ะมันก็เป็นธรรมไปหมดจิตมันก็เป็นธรรม มันก็ต้องอาศัยกลไกที่มันเป็นไปในตัวของมันเองนั่นแหละจะเป็นบุญเป็นบาปอะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ย ไม่มีใครช่วยได้ ครูบาอาจารย์สั่งสอนเรา ถ้าเราไม่เข้าใจไม่ไม่ไม่หมั่นพิจารณาธรรมไม่ไม่ใคร่ครวญอะไรเงี้ย ก็ช่วยอะไรไม่ได้ตัวที่ช่วยเราจริงๆก็คือจิตเราเองนั่นแหละ ที่มันจะช่วยเรา เออ เออแต่นี้เราลองสังเกตดูว่า เมื่อเรามีโอกาสที่จะมีกระทบเกี่ยวกับเรื่องทางโลกด้วยกันทุกคนนั่นแหละ เห็นไหม ทุกคนเกิดมาเนี่ยมันมีเวลา พอๆกันอะยี่สิบสี่ชั่วโมงอะมีเรื่องที่กระทบอยู่ตลอดเนี่ยในเรื่องทางโลกเนี่ยเยอะไปหมดเลย โอ้ยโทรศัพท์แม่ชีก็บอกว่าร้อนอีกแล้วจะบ้าตายนี่ขนาดเอาข้อความออกหมดเลยนะ เออ แต่นี้ว่า ทำไมทำไมมันก็จะแยกบางคนก็ เอ่อหลงบางคนก็ฉลาด เออ มันก็ในเมื่อมันมันเจออะไรที่มันกระทบมันเหมือนกันน่ะ แต่ตอนนี้ว่าไอ้ไอ้ไอ้ธรรมะเนี่ยไอ้ธรรมะทั้ง ทั้งหมดเนี่ยมันมันเป็นเครื่อง คุ้มครองคนอยู่เหมือนกันคือว่ามันถ้าถูกความทุกข์ มากๆเข้าเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะมันก็จะ อ่าอย่างที่อย่างตัวอย่างแม่ชีอ่ะมันมันจะจำ มันจะไม่กลับไปตรงนั้นแล้วมันมันกลัว มันก็กลัวมันมันเข็ดมันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าไปยึดเข้ามันก็แบบ เราก็รู้ว่าเราจะต้อง มีความทุกข์อีกอะไรเงี้ย เราก็จะจำเข็ด ตอนนี้ การแก้ไขก็มีทางเดียวก็คือเราก็ต้องรู้จัก